สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับจำนวนเงินอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ อันนี้คือเป็นบิลล่าสุดที่ผมถอนไปวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะครับ วันนี้ก็จะทำการถอนเงินให้ดูเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับก็จะทำการแจกโค้ดอั่งเปาด้วยนะครับ โค้ดอั่งเปาในวันนี้นะเป็นแอปที่มีชื่อว่า Go Daily เนาะก็ถ้าเคยถ้าใครอยากได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้นะครับก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปาแล้วก็มาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชัน Go Daily นะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับ วันนี้จะทำการถอนเงินที่ สองร้อย บาทนะเพราะว่าผมไม่ได้ถอนเงินในแอปนี้ก็นานมากเลยนะครับผมนะ ก็ส่วนใหญ่คือจะเป็นการถอนเงินของอั่งเปามากกว่าเนาะวันนี้จะทำการถอนเงินของเหรียญที่ผมสะสมมานะครับ ซึ่งอันนี้คือเป็นบิลที่ผมถอนล่าสุดก็ย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์อีกทุกคนเนาะประมาณเกือบเกือบสิบห้า วันแล้วทุกคนในส่วนของบิลนี้เนาะก็คือ สอง สัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะครับผมนะวันนี้ก็จะทำการอัปเดตการถอนเงินใหม่ว่าการถอนเงินปกติที่ไม่ใช่อั่งเปานั้นยังสามารถถอนได้จริงหรือเปล่า ส่วนใครที่สนใจรับอั่งเปาก็ให้ดูในคลิปนี้ว่ามีในส่วนของรหัสหรือโค้ดอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยโหลดแอปนี้แล้วก็จะรับอั่งเปาต้องมีแอปนี้เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีแอปนี้ แล้วก็อีกแอปหนึ่งก็คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า True Money Wallet ก็คือเป็นแอปนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่มี สอง แอปนี้คุณจะไม่สามารถรับโค้ดอั่งเปาได้ ฉะนั้นก็หนึ่งเลยไปโหลดแอปของ Go Daily ก่อนนะครับ เพราะว่าแอปนี้เราจะใส่โค้ด ของอั่งเปาผ่านแอป Go Daily นะครับ โอเค ผมก็จะทำการเปิดแอปนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของหน้าการถอนเงินเนาะ หน้าประวัติการถอนเงินนะครับว่าผมได้ได้ทำการถอนเงินจริงหรือเปล่าในส่วนของปีนี้นะครับ อันนี้ทุกคนนะวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ สองห้า สองห้าหกหก แต่ว่าอันนี้เป็น สองพันยี่สิบสาม นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้า นาทีที่ทำการถอนเงิน แล้วก็เงินเข้ามา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบแปด นาที ใช้เวลาประมาณ สอง นาทีด้วยกันนะครับ ก็รับเงินมา แล้วก็ที่ผ่านมาผมก็ถอนด้วยการใส่โค้ดอั่งเปาเนาะ ก็เลยวันนี้จะทำการอัปเดตการถอนเงินการสดๆกันนะครับ ตอนนี้มียอดเงินในบัญชีอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ก็จะทำการถอนเงินอยู่ที่ สองร้อย บาท แล้วก็จะกดที่คำว่าถอนเงินตรงนี้ แล้วก็จะกดที่คำว่ายืนยันการแลกรับตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็กดคำว่ายืนยันการแลกรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้คือไปที่ประวัติการถอนเนาะ เราก็ถอนเงินสำเร็จแล้ว ที่เหลือก็รอให้ยอดเงินเข้ามาในส่วนของ True Money Wallet นะครับ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการ หาเหรียญนะครับว่าเราจะหาเหรียญยังไง เราถึงจะสามารถถอนเงินได้นะครับ วิธีการหาเหรียญก็คือเป็นการหาเหรียญจากการที่เราทำภารกิจ ภารกิจมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีภารกิจของการเช็คอินหรือล็อกอินรายวันตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะล็อกอินได้ทุกวันนะครับ ถ้าเราล็อกอินวันนี้จะได้รับอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญ พรุ่งนี้ แปดพัน เหรียญ มะรืนนี้ หนึ่งหมื่น เหรียญ แล้วก็วันที่สี่ ห้าพัน เหรียญต่อ แล้วก็วันที่ห้า หนึ่งหมื่น เหรียญต่อ วันที่หก หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ วันที่เจ็ด หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราถอนอั่งเปาเมื่อกี้ ที่เราถอนเงินเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เงินเข้ามาแล้วทุกคนนะ สองร้อย บาทเนาะ ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำไป ถ้าหากว่าผมคำนวณไม่ผิดเนาะ เราถอนไปเวลา สิบ ยี่สิบเจ็ด นาทีเนาะ ก็คือ สองทุ่มเจ็ดนาที เงินเข้ามา สองทุ่มแปดนาทีนั่นเองนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาทีเงินก็เข้ามาเลยตรงนี้เนาะ ซึ่งใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะ ถ้าหากว่าสามารถถอนเงินได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สองร้อย บาท รีบถอนเงินได้เลย เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีคนถอนเงินนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนาะ มาดูการหาเหรียญกันต่อนะครับ นอกจากการที่เราล็อกอินก็คือจะเป็นการทำภารกิจรายวัน ภารกิจรายวันก็จะเป็นการอ่านข่าวจากข้อความแจ้งเตือนนะครับ ก็คือจะมีข้อความแจ้งเตือนเข้ามาแล้วก็กดเข้าไปเนาะผ่านแอปของ อ่า Go Daily นะ อันนี้ผมก็ทำแล้วก็ได้รับมาอยู่ที่ อ่า ถ้าหากว่าผมกด get นะ ผมก็จะได้รับนะประมาณ สามพัน ถึง แปดพัน เหรียญ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้รับไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะกดคำว่า get ไปแล้วก็เขาก็จะสุ่มนี่ทุกคนเนาะ แล้วก็จะมีวิดีโอเด้งเข้ามาเนาะ แล้วก็ดูวิดีโอตรงนี้ให้จบนะครับ และนี่ก็คือเป็นเหรียญที่ผมได้รับมาจากการทำภารกิจอ่านข้อความนะครับ จากการแจ้งเตือนนะ ก็คืออยู่ที่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญด้วยกันนะครับ กดคำว่ากากบาทปิดไปนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ดูในส่วนของบทความต่อไปก็คือตรงนี้ทุกคนเนาะ อันนี้คือถ้าเราอ่านบทความหนึ่งครั้ง อันนี้คือเป็นการอ่านบทความปกติ อันนี้คือการอ่านบทความจากข้อความแจ้งเตือน แต่ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งเตือนผมก็เลยไม่สามารถที่จะอ่านข้อความได้นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็อันนี้คือการอ่านบทความปกตินะครับ หนึ่งครั้ง อันนี้สามครั้ง อันนี้หกครั้ง อันนี้สิบครั้งด้วยกันนะครับ อ่า หนึ่งครั้งเราก็ไปกดที่ตรงนี้นะครับ หรือจะกดที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ กดคำว่า go ไปเนาะ แล้วก็ไปอ่านบทความได้เลยเนาะ อย่างเช่นผมจะอ่านบทความที่มีชื่อว่า อ่า อันนี้แล้วกันเนาะ เป็นท็อปเปิดตัวโคแบรนด์ชั้นนำจากออสเตรเลีย ออสเตรเลียนะครับ กดเข้าไปแล้วก็จะมีตัวจับเวลาข้างล่างนี้ แล้วก็เราก็เลื่อนไปนะครับ ให้มันหมุนไปจนครบหนึ่งรอบ แล้วก็มันก็จะเปลี่ยนเป็นไอคอนแบบนี้ ก็คือกล่องของขวัญให้เรากดเข้าไปนะครับ สิ่งที่เราจะได้รับก็คือเป็นคะแนนนะ ได้รับมาอยู่ที่ ห้าร้อยสิบเจ็ด คะแนนด้วยกันนะครับ นี่ทุกคนเนาะ ก็คะแนนนี้นะครับผมได้มาจากการที่เรานั้นนะครับอ่านบทความเมื่อกี้ และนี่คือข้อความจากการที่เรานั้นถอนเงินเมื่อกี้นะเพิ่งเข้ามาทุกคนเนาะ เงินเข้ามาก่อนข้อความมาทีหลังเราก็กดเข้าไปอ่านได้เนาะ ถ้าเรากดเข้าไปอ่านนะครับ มันก็จะเป็นภารกิจเหมือนกันนะครับ อันนี้คือในส่วนของประวัติการถอนเงินเราก็ได้รับมาแล้วอยู่ที่ สองร้อย บาทเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ไปดูที่หน้าภารกิจใหม่นะครับอ่าอันนี้ทุกคนเนาะเราอ่านไปแล้วหนึ่งบทความนะครับแล้วก็กดว่า get ไปนะครับระบบก็จะสุ่มให้เหรียญกับเรานะตั้งแต่ สามพัน ถึง แปดพัน เหรียญนั่นเองนะครับตรงนี้เนาะก็มาถึงตรงนี้นะครับก็คือเราก็รู้แล้วว่าเราจะหาเหรียญจากไหนบ้างหนึ่งก็คือล็อกอินนะสองจากการทำภารกิจนะครับสามคือดูวิดีโอรับเหรียญนะก็คือดูวิดีโอไปสามครั้งกดไปกดไปกดไปพอดูจนครบสามครั้งรับไปเลยนะประมาณ หมื่น ถึง สองหมื่น เหรียญด้วยกันนะครับแล้วก็สี่คือแชร์ไปยังไลน์เนาะอ่าเดี๋ยวเราไปทำการแจกโค้ดอั่งเปานะระหว่างนี้เนาะก็ไปที่คำว่าหน้าของฉันแล้วก็ไปที่เมนูที่มีคำว่าโค้ดอั่งเปานะครับอ่ะก็คือเป็นเมนูที่สีแดงอันนี้เลยนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับเราก็ใส่โค้ดอั่งเปานะครับผมให้เราใส่ตามผมนะโค้ดอั่งเปานะเป็นโค้ดที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับหมดเลยเนาะก็อ่า จะเป็นคำว่า S นะครับตัวพิมพ์เล็กนะครับ T U นะครับ stu เนาะแล้วก็ D I O แล้วก็ R S นะครับแล้วก็ A N C แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับสาม สามนะครับแล้วก็สอง ห้าแล้วก็กดคำว่าแลกรับที่ปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่เด็กปุ่มสีดำนะกดเข้าไปปั๊บเลย ซึ่งครั้งนี้ผมได้รับมาอยู่ที่สิบห้าบาทแล้วก็กด แคปหน้าจออันนี้คือผมของผมเองเนาะ คุณผู้ชมได้รับมากี่บาทนะหรือไม่ทันในส่วนของเงินก็จะได้รับในส่วนของเหรียญเนาะเหรียญก็ประมาณ สามพัน เหรียญต่อหนึ่งคนถ้าหากว่าคุณไม่ทันในส่วนของเงินบาทนั่นเองเนาะ ส่วนใครที่ได้รับเงินบาทก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าได้รับมากี่บาทนั่นเองเนาะจากนั้นก็ให้เรากดคำว่าถอนเงินตอนนี้สำหรับคนที่ได้รับเงินนะครับแล้วก็กดคำว่ายืนยันการแลกรับแล้วก็กดคำว่ายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เราก็แลกรางวัลสำเร็จก็กดคำว่ายืนยันนะครับอ่าโอเคเนาะทีนี้นะครับเราก็ออกไปออกไปเนาะแล้วก็ไปที่การถอนเงินใหม่นะครับนี่ทุกคนเนาะการถอนเงินใหม่นะครับมันก็จะบอกว่าเราได้ทำการถอนเงินไปเมื่อกี้อยู่ที่สิบห้าบาทนะครับตรงนี้เนาะโอเคต่อมานะครับเราไปดูต่อในส่วนของการหาเหรียญนะครับก็จากการที่เรานั้นทำในส่วนของภารกิจรางวัลเพิ่มเติมจะมีงานทำเงินเนาะงานนี้ก็คือเป็นงานของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนาะจะมีแอปพลิเคชันให้เราลองดาวน์โหลดแล้วก็ลองใช้งานนะครับถ้าเราใช้งานแล้วก็ทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้สำเร็จเราก็จะได้รับเหรียญนะครับสูงสุดประมาณนี้เลยทุกคนโอ้โหเยอะมากทุกคนเนาะก็ลองล่นลองเล่นได้เลยตรงนี้นะครับส่วนภารกิจการเชิญเพื่อนก็ใครที่มีช่องทางการเชิญเพื่อน มาทำภารกิจนี้ได้เลยนะครับมันจะมีรหัสเชิญด้วยอย่าลืมนะครับเอารหัสเชิญไปให้เพื่อนของคนด้วยตรงนี้เนาะวงล้อนำโชคจับรางวัลคือการหมุนสปินนะครับเราก็ไปกดลุ้นรับรางวัลหมุนสปินได้อย่าไปสนใจในส่วนของ iPhone เพราะว่านี่คือเป็นเพียงแค่ตัวล่อเนาะเขาไม่ได้ให้เราจริงเพราะเราหมุนจริงๆมันจะตกที่กล่องขวัญหีบสมบัติเนาะแล้วก็ในส่วนของเหรียญเท่านั้นเองเนาะเราสนใจแค่เหรียญนะครับนี่แล้วก็อันนี้นะครับแล้วก็ข้างล่างนี้ที่เป็นหีบสมบัติสีเหลืองสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีส้มเราสนใจเท่านี้ก็พอนะครับผมนะแล้วก็ต่อมาคือเป็นการอ่านเพื่อรับเหรียญอ่านเพื่อรับเหรียญก็คือเป็นการอ่านบทความทั่วไปเนาะคือเราก็ไปหาบทความที่เราสนใจ แล้วก็มาอ่านได้เลยนะครับ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการติดตามเพจ Facebook แจก giveaway อันนี้คือเราไปติดตามแล้วก็จะมีการแจกของขวัญด้วยทาง Facebook นะครับ แล้วก็ไปเยี่ยมชมเพจ แล้วก็ข้างล่างนี้คือการโหลดแอปพลิเคชันทั้งสิ้นเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใคร สนใจเนาะในส่วนของการหาเงินจากการโหลดแอปเนาะอยากลองเล่นแอปใหม่ๆก็มาลองตรงนี้ได้เลยเนาะเพราะว่าคุณจะได้รับในส่วนคะแนนเยอะมากทุกคนเนาะแล้วก็คุณก็จะสามารถที่จะถอนเงินได้เร็วโดยที่ว่าคุณไม่ต้องเชิญเพื่อนด้วยซ้ำไปตรงนี้เนาะแต่ถ้าใครถนัดในส่วนของการเชิญเพื่อนก็ลุยตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะส่วนใครเป็นสายดูวิดีโอก็มาที่วิดีโอตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าผมกดผิดเนาะกดตรงนี้ได้เลยแล้วก็ดูวิดีโอได้เลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของเหรียญนะครับกดเข้าไปเลยเนาะอ่านี่คือภารกิจผมกดผิดนะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้ก็ในส่วนของ อันนี้คือในส่วนของการอ่าลุ้นรางวัลเมื่อกี้เนาะ เหรียญก็กดเข้าไปนะครับกดเข้าไปเลยแล้วก็มันจะมีเหรียญตรงนี้ทุกคนเห็นไหมนี่เราดูวิดีโอไปแล้วก็จะมีตัวจับเวลานี่ทุกคนเนาะพอมันจับเวลาจนครบหนึ่งรอบเราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับอันนี้คือเป็นในส่วนของการหาเหรียญทั้งหมดจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Go Daily เนาะส่วนอั่งเปานะใครได้รับเอ้ามีคนได้รับหนึ่งบาทด้วยทุกคนนี่โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยเนาะก็น่าจะมีคนแจกโค้ดอั่งเปาช่วงเวลานี้แหละประมาณสองทุ่มสิบหกนาทีน่าจะมีคนแจกแหละเนาะแล้วก็น่าจะมีคนได้รับด้วยโอ้โหเยอะเลยทุกคนนี่ทุกคนนะหนึ่งบาทรัวๆเลยทุกคนนี่ทุกคน อันนี้ก็หนึ่งบาทเหมือนกันทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะอั่งเปาของผมจะเข้ามาตอนไหนทุกคนตอนนี้ก็ยอดเงินของอั่งเปายังไม่เข้ามานะก็ต้องรอไปก่อนนะครับตรงนี้เนาะตอนนี้เราก็ดูในส่วนของชื่อนะของคนที่ได้รับอั่งเปาก็รู้สึกว่าเยอะเหมือนกันเนาะคนที่ได้รับไปอยู่ที่หนึ่งบาทเนาะก็รู้สึกว่าเยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้นะ คุณปาริชาตินะครับโอ้โห อันนี้ก็ คุณดันโมบายนะครับอันนี้ก็ ซี เอส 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 นะครับอันนี้คือรายชื่อของคนที่ได้รับอั่งเปาเนาะเรามาดูตรงนี้ได้เลยทุกคนนะมันเป็นในส่วนของ real time นั่นเองนะครับผมในส่วนของเราก็ต้องรอไปก่อนนะครับใครที่ได้รับไปแล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปนี้นะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็ในส่วนของเงินของอั่งเปาที่เราถอนไปเมื่อกี้อยู่ที่สิบห้าบาทตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ทุกคนเนาะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของโค้ดอั่งเปานะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครได้แล้วก็อย่าลืมนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยด้วยนะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนะผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆเนาะสำหรับคนที่สนใจหาเงินฟรีจากแอปหาเงินฟรีแล้วก็สำหรับคนที่สนใจรับโค้ดอั่งเปานั่นเองนะครับผมในวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ